พี่ต้นเป็นผู้ชายคนแรกที่แนะนำให้เราร้องบอสโนวา ไม่เคยทำศิลปินผู้หญิงเลยนะคะลุลาเป็นศิลปินคนแรกที่ produce ผู้หญิง แล้วก็ดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าศิลปินชายด้วย เขาเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนสูง แล้วก็เพลงฮิตๆนะคะ เกือบจะทั้งหมดของลุลา พี่ต้นโซฟาเป็นคน แต่งทั้งหมดเลย คราวนี้เนี่ย วันนี้เรามีพี่ต้นมาด้วย ขอเสียงปรบมือให้พี่ต้นด้วย วันนี้เรามีของขวัญนะคะ ในระยะเดี๋ยวนะ17วิ บวกลบไม่ได้เดี๋ยวรู้อายุจริง เอาเป็นว่าเป็นของขวัญให้พี่โตนจากหลาย ๆ ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ไม่เคยให้ของขวัญอะไรที่คู่ควรกับสิ่งที่พี่โตนควรจะได้เลยอะ ก็เลยจะร้องเพลงนี้ให้เป็นหนึ่งในเพลงที่ชอบมาก ๆ ของวงโซฟา จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ค่ะ
ระหว่างเราฉันนั้นรู้มันคงเป็นไปไม่ได้ระหว่างเราฉันนั้นรู้ระหว่างเราฉันเข้าใจโลกความจริงมันรุนแรงเกินกว่าใครจะรับไว้ฉันนั้นรู้ฉันนั้นรู้ ว่าตัวฉันต้องห้ามใจ ไม่ได้ทิ้งใจยืนอยู่บนทางอันแสนไกล แต่ฉันยังคงเก็บเธอเอาไว้ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างใน โลกความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ในจินตนาการ จะทรมานสักเท่าไร เราก็คงต้องฝืนทน มันเป็นเรื่องของเหตุผล ที่ต่างคนต้องเข้าใจ ไม่ว่าเราจะดึงดันจะดื้อรั้นสักเพียงไหนเราก็คงจะต้องยอมปล่อยให้มันต้องเป็นไป ไม่ได้ทิ้งเธอให้ยืนอยู่บนทางอันแสนไกล แต่ฉันยังคงเก็บเธอเอาไว้ อยู่ในจินตนาการอยู่ ในฝันฉันข้างใน โลกความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ในจินตนาการ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างใน โลกความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างใน วันพรุ่งนี้เป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไป จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ ในจินตนาการ
แน่ๆๆๆรู้นะคะว่ากำลังจะกดไปที่อื่นเนี่ย ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe GMM Bravo ด้วยนะคะ